สวัสดีสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมติดตามช่อง CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้เราได้เนื้อสวยๆมาครับ แต่เราจะรังสรรค์เมนูออกมาง่ายๆครับ เป็นกะเพราเนื้อครับ เป็นเนื้อติดมันครับ เราทำการซอยเนื้อแต่จะเอาไปลงผัดนะครับผม การซอยเนื้อก่อนนะครับ เนื้อสวยมากครับผม ติดมันนี้อร่อยครับ ผัดกะเพราครับ ไม่ต้องเอาชิ้นเล็กมากครับ ชิ้นพอดีคำ เนื้อนุ่มมากครับ ถ้าเอาไปย่างนี่น่าจะอร่อยนะครับ ซอยเนื้อใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปผัดนะครับ ผัดกะเพราแห้งๆนะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยจะมีมันนะครับ มันของเนื้อเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะครับ อาจจะรวนเนื้ออย่างเดียวก็ได้ครับผม ซอยออกมาสวยมากครับเนื้อครับ เนื้อนุ่มมากครับผม กะเพราเนื้อนี่ เป็นอย่างนี้หากินยากนะครับ ร้านไม่ค่อยมาทำกันเพราะว่าบางทีขายแล้วไม่คุ้มครับ มันจะแพงครับ เดี๋ยวลองมาติดตามกันดูครับผม ทำไข่เจียวกินกับกะเพราเนื้อด้วยนะครับ ตีไข่ก่อนนะครับ หอมหัวใหญ่ซอย ที่เราใส่รสดีกับ ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวเค็มครับ แค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจียวนะครับ ไม่ต้องใส่หมูสับนะครับ โอเค ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ น้ำมันร้อนแล้วก็เราใส่ไข่ไปครับ ง่ายครับเจียวไข่ หอมๆครับ ง่ายๆแต่อร่อยนะครับไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวใกล้จะได้แล้วนะครับ โอ้สวยงามครับ เจียวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลงผัดกะเพราเนื้อครับ น้ำมันต่อเลยครับ อันนี้ครับ ใช้กระทะต่อกันนี่เลยครับ เนื้อลงครับ สวยครับ ผัดสวยมาก พอเนื้อสะดุ้งเราก็จะใส่เครื่องลงไปครับ มีไม่เยอะครับ พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ ใบกะเพรา ปรุงแต่งรสแล้วแต่ตามใจชอบ นี่เป็นสูตรของที่นี่ครับ เดี๋ยวใส่กะเพราก่อนเลย จะได้หอมๆ ตามด้วยเครื่องครับ ต้องเอาให้สุกมากก็ได้ครับ พวกนี้อร่อยครับ นุ่มดี เอาพอสุกครับตัวนี้ จัดจ้านนิดนึงครับ โอเค กลิ่นมาแรงเลยครับตัวนี้ หอมมาก เสร็จแล้วครับ ปิดไฟครับ โอเค ยกใส่จานเลยจ้า กับข้าววันนี้เสร็จแล้ว ข้าวเที่ยงวันนี้ กะเพราเนื้อกับไข่เจียวครับผม ครับ เสร็จแล้วครับผม ไข่เจียวกะเพราเนื้อติดมันครับ หอมๆ ครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่องทาง CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ เราจะรังสรรค์เมนูออกมาให้ชมเรื่อยๆ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม